สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็มีสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ ที่นำเข้ามาจำหน่ายที่ร้าน Biker Club พิษณุโลกของเรานะครับ วันค่ะวันนี้ก็จะเป็นหมวก SMK นะครับเจ้าหมวก SMK เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะชื่อรุ่นว่า STELLAR เดี๋ยวมันจะมีอีกหลายรุ่นนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรุ่นแรกที่เรานำเข้ามานะรุ่น STELLAR เนี่ยราคาไม่แพงนะครับ ก็จะอยู่แค่ สองพัน กับอีก เก้าสิบ บาท นะครับ ราคา สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ กับ คุณภาพเนี่ยก็ค่อนข้าง ดีเลยแหละนะครับ ดีสมราคานะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆนะครับ นี่ด้านข้าง ด้านข้างนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีช่องลม นะครับเบ้อเร่อเลยสองช่อง นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับ STELLAR เนี่ยก็จะมีลายนี้ถ้าอยู่ในร้านของเราเนี่ยก็จะประมาณสักเจ็ดลาย ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องลมช่องลมตรงคาง นะครับ ช่องลมตรงคางตัวนี้ อ่า จะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ ช่องลมตรงคางค่อนค่อนข้างแข็ง เปิดปิดค่อนข้าง ค่อนข้างหนักมือนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีช่องลมบนนี่สองช่องนะครับ ซ้ายขวาก็เป็นสไลด์ เป็นแบบสไลด์นี่สไลด์ ครับ ชิวหน้าก็ดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับ เป็นเป็นตัวล็อกชิว ตรงกลางตรงนี้นะครับ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ากดลงไปก็ เนี่ยอันนี้ก็นิดนึงครับล็อกแล้วแต่ว่า เนี่ยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ตัว ชิวหน้านะครับ ก็จะถอด ง่ายๆนะครับ เปิดสุดแล้วก็จะมีเขี้ยวสำหรับ ตรงนี้ดึงดึงลงได้นะครับ ก็จะเป็นถอดชิวมาทำความสะอาดนะครับ ชิวหน้าค่อนข้างหนานะครับ นี่ดูความ ความอ่าความหนามันนิดหนึ่งนี่ประมาณนี้นะครับ นวมด้านในนะครับ นวมด้านในก็ค่อนข้างให้ feeling ที่ กระชับพอสมควรนะครับ ด้านข้างก็จะมีลวดลายที่เป็น ลาย Kevlar นะครับสองข้างเลย แล้วก็ตรงคอ ตรงคอด้วย นี่ นะครับสายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับ grip lock ใช้งานง่าย นะครับนี่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันของ การใส่ Bluetooth ไม่รู้เห็นเปล่าอ่ามีร่องสำหรับ ใส่ Bluetooth ได้ด้วยนะครับ ก็นวมข้างในก็ถอดซักได้ปกตินะครับ เหมือน เหมือนหมวกยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับ mouth guard ก็จะ นี่ค่อนข้าง ใหญ่อยู่ นะครับ แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อ SMK นี่ ประมาณนี้ตัว Stellar นะครับ ไม่มีแว่นกันแดด นะครับ จะเป็นหมวก full face เต็มใบแบบปกติทั่วไปไม่มีแว่นกันแดดนะครับนะครับ ขอบยางอะไรพวกนี้ เก็บงานมาค่อนข้างเนียบเลยครับ ขอบยาง นะครับ ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยแหละ ใน box set เขาเนี่ยเขาก็จะมีพวงกุญแจนี่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> พวงกุญแจนะครับ สติ๊กเกอร์ นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นบัตร warranty card นะครับของของทาง SMK นะครับ แล้วก็จะมีน่าจะเป็นพวกคู่มืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีซองอยู่ในซองให้เลยนะครับ ให้ทุกใบนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้าง ไม่หนักมากนะครับน้ำหนักจะอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับสำหรับไซส์ M นี่ถ้าเป็นไซส์อื่นก็อาจจะบวกลบสักประมาณ ห้าสิบ กรัม นะครับ อย่าง เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ก็จะอยู่สัก ในนี้มันในนี้มันแจ้งเท่ากันนะครับ แต่ก็ใกล้เคียง นะครับ อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง ค่อนข้างสวยงาม นี่อันนี้ก็อีกลาย นะครับ หมวกมาตรได้มาตรฐานของ อี ซี อี ด้วยนะครับ อี ซี อี สองสองขีดศูนย์ห้า นะครับ ก็เป็นมาตรฐาน อี ซี อี ที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมีมอกของบ้านเราด้วย หมวก SMK เนี่ยนะครับ จะผลิตในประเทศอินเดีย ถ้าตามข้อมูลแล้วเนี่ยเขาจะใช้ หุ่นยนต์ในการผลิตหมวก ผมว่าสมราคานะสำหรับหมวกราคา สองพัน กับอีก เก้าสิบ บาทนะครับ นวมค่อนข้างดีเลยอ่ะ ผมชอบนะ จากการที่ลองใส่แล้วเนี่ยกระชับ ดีเลยครับประมาณหนึ่ง สนใจยังไงก็เข้ามาลองเข้ามาชมกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอีก เข้ามาอีกประมาณสักสามรุ่น นะครับสามรุ่นก็จะเป็นหมวก flip up เปิดข้างนะครับ เป็นหมวก Open Face อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งจะรุ่นชื่อรุ่น Twitter นะครับ รุ่น Twitter นี่ก็จะเป็นหมวกที่มีแว่นกันแดดข้างในนะครับ อันนั้นราคาจะขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกันครับ กับหมวกแบรนด์ใหม่ที่เรานำเข้ามาจำหน่ายที่ร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับ กับ SMK Helmets นะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดสงสัยยังไงก็ inbox เข้ามาถามได้ ไลน์เข้ามาถามได้ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ของทางร้านด้วยละกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ